สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบคันนี้กัน นี่ Starter Pack ครับ FMA Balance Spec อะไรมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย Rowdy Bull มั้ง ไม่เก่งนะด้วยดิภาษาอังกฤษเนี่ย เอาเป็นว่าคันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันที่โต๊ะ ไป มาครับ Starter Pack FM Balance Spec Rowdy Bull ทรงรถมันคล้ายๆเชฟเนี่ย ชุดนี้มีของแต่งมาให้ด้วยครับ ตัวถ่วงข้าง มอเตอร์หน้า FRP ชุดแต่ง แล้วก็เบรกหลัง roller อันนี้อัตราทด 3.5 ครับ นี่รหัส มอเตอร์ Atomic 2 นี่ครับ ของแต่งที่ให้มา ยางน่าจะนิ่ม นี่ครับ เป็นบอดี้ใส นี่มีชุดแต่งมาด้วย นี่ครับ Atomic 2 Motor แล้วก็ชุดเฟืองส่งกำลัง เข้ากลางสีส้ม เฟืองมันจะมีสองแบบนะเท่าที่ผมเจอ มันจะมีสีชมพูกับสีส้ม สีส้มเนี่ยมันจะตรง ฟันมันจะตรง ถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยฟันมันจะเอียงๆผมก็ไม่รู้ทำไมทำไม่เหมือนกัน นี่ก็เป็นบอดี้ใสครับ ดำใส ช่วงล่างสีเทา FM FMA FM กับ FMA มันคล้ายๆกันเลยเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ FMA กับ AR ช่วงล่างคล้ายๆกันเลย เนี่ยครับ อันเนี้ยแมกนัมเป็น AR คล้ายๆกันเลย ตัวล็อก แบต น่าจะอยู่ใต้รถ อยู่ข้างบนนี่หว่า โอ้โหอันนี้ต้องถอดบอดี้ ไม่คล้ายอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นแบบ AR มันไม่ต้องถอดบอดี้ ไม่คล้ายเลยครับ ตอนแรกคิดว่าคล้ายกัน อันนี้ต้องถอดบอดี้ถึงจะถอดฐานได้ เฮ้ย ยางแข็งนี่ว่า แจ๋วเลยครับ ยางแข็งล้อกลาง น่าจะกลางนะเนี่ย อุ้ย หายเกือบร่วง20 มิลล้อกลางครับ อันนี้เป็นคู่มือ สำหรับใส่ชุดแต่ง เอาออกมาก่อนดีกว่า ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับ <laughs> เดี๋ยวต้องดูกัน แล้วนี่ก็ นี่อะไรวะเนี่ย ให้อะไรมา รายละเอียดชุดแต่ง FRP G17 G8 เอ้ย G18 นี่ไม่ต้อง นี่ใบเตือน นี่ครับ อันนี้เป็น คู่มือ เอาไว้ดูลายสติกเกอร์ ไหนวะเนี่ย นี่อยู่นี่ลายสติกเกอร์ เดี๋ยวผมแยกชิ้นส่วนก่อน มาครับ เริ่ม ชุดแต่ง อันนี้เบรก ใช้แค่ตัวนี้ ขานี่ไม่ต้อง ครับ เสร็จเรียบร้อย พักหนึ่งเลยใหญ่ๆ ตอนแรกผมจะทำ ตามนี้เลยเนี่ย ตามที่คู่มือมันบอกเลย roller อยู่ข้างบนปีก roller อยู่บนกันชนหลัง แต่ ผมมองดูแล้วเนี่ย ไอ้กันชนหลังเนี่ยมันย้าย มาใส่รูล่างนะตอนเดิมๆมันอะ ในคู่มือมันให้ใส่รูล่าง แต่ผมดูแล้วมันไม่น่า work ครับ เพราะว่า พอย้ายกันชนมารูล่างปุ๊บ ไอ้เบรกตัวเนี้ย มันห่างจากพื้นแค่นิดเดียวเอง มันแทบจะไม่มีระยะให้รถวิ่งเลย เนี่ย ในคู่มืออะ มันให้ติดอย่างเงี้ย กันชนหลังใช้ของแต่ง มาใส่ใต้ล่าง แล้วก็ใส่เบรก ทับอีกทีหนึ่ง ใต้นี้ ผมลองแล้วโอ้โหแม่งโคตรต่ำเลย ถูไปเลยอ่ะ ห่างแค่นิดเดียว อันนี้ก็เลย ย้าย กันชนหลังมาไว้น็อตข้างบน วางไว้ฐานบน แล้วก็เสริมบูทประมาณ11 มิลครึ่ง ให้มันยื่นลงมาข้างล่าง ตอนนี้มันก็มีระยะ ไม่สี ส่วนข้างหน้า ไม่มีเบรกมาให้ครับก็เลยต้อง ติด แผ่นเบรกกับ ตัวกันชนเดิมมันเนี่ย เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งก่อนว่ามันเป็นยังไง มันจะ work หรือเปล่า ไอตัวถ่วงหลังนี่ไม่มีนะ อันนี้มันเหลือจากแมกนัมครับ เป็นตัวถ่วงหน้าอันใหญ่ ก็เลยเอามาถ่วงหลัง ดูจากน้ำหนักแล้วเนี่ย ด้านหน้ามันมีมอเตอร์ครับ ก็เลยลองมาถ่วงหลังดู ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูก่อน ส่วนปีกนี่มันมีมาอยู่แล้วครับ ไอตัวถ่วงข้างเนี่ย ข้างหน้าใส่แบบเดิมครับ ตามเดิม ข้างหลังผมย้าย roller เอาไว้ด้านล่าง ตอนนี้ก็อยู่ข้างบน ครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับช่วงล่าง ต้องไปลองวิ่งที เดี๋ยวสติกเกอร์ คันนี้ ผมจะติดไม่ครบนะ เดี๋ยวจะติดแค่ ไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็กระจกพอ ลายเลยอะไรเนี่ยไม่ติด ติดแค่ไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็กระจกพอแค่นั้น ไปเดี๋ยวลุยสติกเกอร์ต่อครับ รถไว้เท่านี้แค่นี้พอ ดีไม่ดีเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ามันจะ เป็นยังไง ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ดำใส เดี๋ยวท้ายคลิปมี คลิปตอนเอาไปลองเล่นให้ดูนะครับ แต่ตอนลองผมไม่ได้ใส่บอดี้นะ กลัวมันถลอก ด้านท้ายทำใหม่ครับ ไม่ใช่ทรงเดิม ทรงเดิมมันจะเป็นแบบในรูปอะ ตัวกันชนนี่จะอยู่รูล่าง แล้วก็ติดไอ้แผ่นเบรกนี่ แบบชิดพื้นเลย ไม่ work ครับ อันนี้ ติดเพิ่ม อย่างที่บอกไว้ตอน แรกๆ roller ย้ายลงมาข้างล่างครับ ไม่ได้อยู่ข้างบนแบบในรูป ไปลองวิ่งเลยครับ มันก็โอเคอยู่นะ แล้วก็มอเตอร์ Atomic 2 ดาวครึ่ง มันก็ ถือว่า ความเร็ว ไม่เร็วเท่าไหร่นะ แต่ก็พอเล่นได้ ยังไม่เร็วถึงกับโดดลงราง เฟืองตัวนี้ น่าจะ 3.5 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่ใช่ 3.5 ต่อ 1 ถ้าใส่มอเตอร์ที่แรงกว่านี้ก็แรงเลยแหละ 3.5 เนี่ย เท่าแมกนัมผมเลย อัตราทด แต่แมกนัมผมใส่มอเตอร์ Power Dash มันก็มีกระโดดออกมั่งนะครับ เดี๋ยวต้องลองถ่วงหน้าให้หนักขึ้น เปลี่ยนเม็ดถ่วงใหม่ เม็ดเล็กไป ครับเดี๋ยวท้ายคลิป ถ่ายให้ดูแบบชัดๆอีกทีหนึ่ง สำหรับคันนี้ FM Balance Spec มันอ่านว่าอะไรโรดี้โบหรือเปล่า ทรงมันเหมือนเชฟอะไอเชฟบับเบิ้ลบีครับ รถทรานส์ฟอร์เมอร์ ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าไปละ
เอามาไหมนี่วาง วางเลย วางเลยโอ้ ต้องสั่งไฟไปด้วย ของภูมิยาว เออวิ่งไม่เลยไม่อะไรเลย แต่ไม่คือวิ่งไม่ได้นะ เจอแต่แม่เลย คือก็ เป็นตัว วิ่งไม่เป็นไร เอาไปไหนเอาไปไหน
ไอ้25 บาท
25 บาทเหรอเอาไปเอาล้อ